Speed Zoom Up ในวันนี้นะครับเราจะตามกระแสของความยอดนิยมของชายไทยนะครับที่เรียกว่าเรื่องของ super bike บิ๊ก bike มอเตอร์ bike นะครับกำลังเข้าสู่สายเลือดนะครับกับงานที่ชื่อว่าบางกอกมอเตอร์ไบค์ เฟสติวัล สองพันสิบสอง ครับงานนี้ก็จัดกันที่เดิมนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับในวันนี้ครับเราจะเอาภาพของบรรดาบูธต่างๆของบรรดา super bike ที่มาขายในงานนะครับแล้วก็เอามาโชว์ในงานว่ามีกี่ค่ายที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเต็มอิ่มกันไปเลยครับในช่วงของ Speed Zoom Up ครับ
สวัสดีค่ะ แป้ง Speed X ค่ะ และตอนนี้แป้งอยู่ในงาน Bangkok Motorbike Festival สองพันสิบสอง ค่ะ แล้วในนี้นะคะ ในวันนี้แป้งจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศในงานกันค่ะ ว่ามีอะไรเด็ดๆกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
งาน Bangkok Motorbike Festival ในปีนี้นะครับคอนเซปต์ของงานก็คือ Seek Your Line and Life นะครับก็เป็นคอนเซปต์ในการค้นหาชีวิตและก็สไตล์การขับขี่ที่เป็นตัวของเราเองนะครับก็ในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่ ค่ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าร่วมกับเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะอย่างค่าย Big Four ของทางญี่ปุ่นเนี่ย Honda Kawa Suzuki Yamaha เนี่ยก็เข้าร่วมกับงานเราครบ แล้วก็จะมีแบรนด์ต่างๆที่ไม่เคยเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยก็มาเปิดตัวในงานเราเพิ่มขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะคุณวิชัยเอ่ออยากทราบถึงว่าคอนเซปต์ของ Big Wing อะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เราชาว Honda นะฮะก็นำเป็นผู้นำของรถตลาดในประเทศไทยนะฮะก็ปัจจุบันก็มีส่วนแบ่งตลาดนะฮะมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะจริงๆมีผู้ใช้เยอะมากมายเลยนะฮะที่เรียกร้องเราว่าเมื่อไหร่จะเอาบิ๊ก bike เข้ามาขายนะฮะหรือจะทำบิ๊ก bike ขายในประเทศไทยนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะประกอบกับวงการนี้นะฮะก็มีกระแสที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะฮะเราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราสมควรนะฮะที่จะต้องเอารถบิ๊ก bike เข้ามาสักทีนะฮะเพื่อที่จะได้บริการแฟนๆชาว Honda นะฮะซึ่งเรามีกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแฟนๆของของ Honda หมดเลยนะฮะอันนี้คือที่มาที่ไปฮะ
จริงๆ งาน Bangkok Motorbike Festival เนี่ยครับทุกปีทาง Yamaha ก็ได้มาร่วมงานทุกปีอยู่แล้วนะครับ ปีนี้เรามีรถไฮไลท์เด็ดๆ เลยอยู่ สอง รุ่นนะครับเป็น Yamaha วาย แซด อาร์ วัน รถ Super Sport รถสปอร์ตนะครับ เทคโนโลยีจาก MotoGP เนี่ยหนึ่งรุ่น แล้วก็เป็นรถเอ่อ Adventure Super Tenere ใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งรุ่น
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงชาว biker ที่สนใจในตัว Yamaha บ้างอะคะ
ก็ยังไงก็ เรียนเชิญนะครับมาที่งาน บี เอ็ม เอฟ นะครับซึ่งเป็นงานมอเตอร์ไซค์ที่พูดง่ายว่าดีที่สุดนะครับของประเทศเลยงานหนึ่งก็ยามาฮ่าปีนี้เนี่ยเราจัดออกรถเต็มรูปแบบนะครับมาโชว์ทั้งหมด ห้า รุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ สอง รุ่นหลักก็คือ Yamaha วาย เอฟ อาร์ วัน กับตัว Super Tenere หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งเป็นรถโมเดลใหม่ล่าสุดที่จะนำเข้ามาขายในเร็วๆนี้ครับ
เออในงานนี้ค่ะ มีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ครับก็สำหรับงานนี้นะครับก็เรามีเตรียมตัว ซี วี โอ นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ราคาสูงสุดของงานนี้นะครับคือตัวสีเหลืองที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะราคาสองล้านสี่นะครับเป็นรถตระกูล touring ที่ใช้สำหรับการออกทริปต่างจังหวัดนะครับก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์นะครับของคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับผจญภัยในเมืองไทยครับผมเอ่อเมื่อเร็วนี้ครับเรามีทริปไปที่เชียงใหม่น่านนะครับซึ่งเป็น route ที่ มีความสวยงามครับเอ่อมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะมีทริปที่จะไปภูเก็ตด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ Harley Davidson of Bangkok ได้นะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ